ผมมีเกมให้คุณเล่น
มียากกว่านี้ไหม
ส่งไปแล้ว
เชี่ย
คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้อาร์เซนอลใช่ไหมผมมีเกมให้คุณเล่น
มาเลยผมพร้อมมากผมมั่นใจมากเรื่องอาร์เซนอลเนี่ยผมว่าผมไม่เป็นรองใครอ่ะ
ผมมีรูปภาพมาให้คุณดู3รูปแล้วคุณต้องตอบให้ถูกทั้ง3ข้อ
มียากกว่านี้ไหม
ผมว่าอันนี้มันก็ยากแล้วนะ
เอาไหม
ถ้าคุณตอบผิดคุณกินเพียวให้ผม3ลิตร
แล้วถ้าผมชนะงั้นโปรดิวเซอร์กิน
ส่งไปแล้ว
เชี่ย ไม่ต้องมีคำใบ้ดิวะ
ผมมั่นใจมากเรื่องอาร์เซนอลเนี่ย
ผมใบ้ให้นิดนึงหัวสีทอง
โอ้ยผมรู้อยู่แล้ว ตัวขาวด้วย
กองหน้า
ยุคปัจจุบันไหม
ไม่บอกแล้วกองหน้ามันจะมีสักกี่คนวะ
ตอบละอ่ะเดนิสเบอร์แคมป์
เดนิสเบิร์กครับดูนะ
อ่ะ จังไร
คำตอบคือ
ท่านลอร์ดเบนเนอร์
เอาทีมงาน ข้อที่2พร้อมไหม
กูเริ่มไม่แน่ใจละ กูกินเลยได้ไหม
ไปครับ
อันนี้ชุดปัจจุบันไหมครับ
ไม่ปัจจุบัน
ตัวขาวถ้าเขาอ้าปากอย่างเงี้ยแปลว่าเขากำลังยิงได้
ถูกต้อง
เพราะว่าเขาต้องเป็นตัวลุกแน่นอน
คมมาก
โรบินฟานเพอร์ซี่อะ
โรบิน ฟานเพอร์ซี่ส่งรูปแล้วครับ
เย้ เป็นไงล่ะไอ้แต่แม่งเป็นยิงตอนแมนยูไงมึงปั่นแล้วไงว่ายิงอาร์เซนอลด้วย ย้ายไปไหนก็ได้มึงย้ายไปแมนยูทำไมงุดหงิดงุดหงิดงุดหงิด
ข้อ3ส่งมาแล้วนะ ไปครับ
คนนี้ต้องเป็นนักเตะที่มีผิวสีมีนิ้วครบ5นิ้วไม่ใช่ชุดปัจจุบันแน่ๆเพราะว่าภาพมันค่อนข้างแตกเป็นเทคโนโลยีสมัยเก่าเดบายอใส่ชุดแมนซิตี้ดีใจใส่อาร์เซนอลท่านี้เลยกูจำได้อย่างเงี้ยเสื้อฟ้า เห็นไหมเห็นไหมโอ้ ถ้ามันเป็นรูปที่กูแบบรูปนี้แม่งบาดใจชิบหายเลยแม่งมึงปั่นเกินละกูไม่เล่นละมึงละโอ้โหก็ผมก็พี่คิดว่าโปรดิวเซอร์จะปั่นขนาดนี้เท่ากับว่าผมอ่ะ underestimate สันดานคุณไปนิดนึงผมก็เลยแพ้คุณแต่อย่างน้อยก็2-1
คุณแพ้ คือแพ้
โอ้โหแม่งยากชิบหายเลย
เอา